ตั้งแต่ผม 15 เลย ตอนนั้นก็ได้ train แล้วก็ถึงตอนนี้ก็ 17 แล้วนะครับ ก็ รู้สึกโตขึ้นเยอะมากเลยครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่แบบ แม่น้องน้องก็เลี้ยงโบเหมือนกัน <laughs> ทุกคนเลี้ยงโบ แต่หมายถึงว่าขอบคุณพี่ๆน้องๆที่แบบดูแลโบแล้วก็เลี้ยงโบครับผม แล้วก็ แบบศึกพี่อรันกับพี่มินก็ขอให้มันต่อไปต่อไปนะครับ ได้
คนชนะตัวจริงอยู่นี่ครับ
พี่บักก็พูดไป โอเคก็ อะไรพี่มิน
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> โอเค ก็อยากจะขอบคุณ อยากจะขอบคุณอีกครั้งนะครับผมที่ทุกคนมาใน คอนเสิร์ตครั้งนี้ของพวกเรานะครับ ถึงแม้แบบโบจะแบบไม่ได้มีโอกาสโชว์มากขนาดนั้น แต่ว่าวันนี้ผมได้โชว์เพิ่มแล้วนะครับ ผม คือว่าผมมาตื่นเต้นมาก คือจะบอกว่า <laughs> จะบอกว่าโบตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนที่แบบโบขึ้นลิฟต์ใช่ไหมคือแบบสองวันแรกทีมก็แบบโซโล่ใช่ไหมแต่ว่าแบบโบต้องขึ้นลิฟต์มาโบก็แบบ แล้วตอนแรกอ่ะเฮ้ยไม่ตอนแรกอ่ะผมว่าจะแบบขึ้นมาแบบเท่ๆใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนเห็นหน้าทุกคน ตะโกนใส่ผมแบบ หลุดขำ <laughs> เพราะว่าผมเขินครับ แล้วก็ เหมือนทุกคนก็บอกว่าคอย support โบอยู่จริง ๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้โบจริง ๆ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ